เชิญเลยครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องต่อขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายสรนพสุขมาตัวแทนจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ เอ่อ โดยมีนายสราวุธสุขนิมิตเป็นหัวหน้าทีมเมนวันนะครับ จะมานำเสนอผลงานอุปกรณ์ Control Plate Lock Balancer แนวคิดที่มาและมูลเหตุจูงใจนะครับ แนวคิดหลักๆเราจะอาศัยแนวคิดจากหลักการของ One Click Go บวกกับโปรแกรม Kaizen นะครับ แล้วก็การอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งเป็นนโยบายของทางบริษัทอยู่แล้วนะครับ เราก็หันมาใช้มาใช้หลักการของคาราคุริ เพื่อลดเป้าหมายในมูดาด้วยนะครับ แนะนำผลงานครับ เดิมเนี่ยเพจล็อกของเราจะวางเรียงไว้ข้างลายนะครับ วางอย่างนี้ แล้วทำให้พนักงานเนี่ยของเราหยิบยาก หยิบขึ้นมาบางทีหยิบมาติดมาสองชิ้นติดกันนะครับ เราจึงคิดว่าจะทำไงให้พนักงานของเราหยิบได้ง่ายขึ้น จึงวางในแนวตั้ง โดยอาศัยอุปกรณ์ที่เราจะจัดทำขึ้นนะครับ อาศัยแรงผลักจาก dock conveyor ซึ่งเราใช้อยู่แล้วเป็นประจำนะครับ แบบร่างของอุปกรณ์นะครับ จะประกอบด้วย สาม ชิ้นหลักๆนะครับ คือคือชุดจ่ายชิ้นงาน แขนดันชิ้นงาน แล้วก็ชุดของแขนกลไกครับ